สนับสนุนโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์
จากธุรกิจยอดนิยมของคนรุ่นใหม่อย่างร้านกาแฟ หรือธุรกิจรีสอร์ทอินเทรนด์ อีกหนึ่งธุรกิจที่ถือว่ายอดนิยมที่สุดในพศนี้ คงหนีไม่พ้นธุรกิจขายของออนไลน์ค่ะ ซึ่งมีมูลค่าการซื้อขายสูงถึงกว่า เจ็ดแสนล้านบาทเลยทีเดียว หรือเติบโตกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วค่ะ โดยธุรกิจที่มียอดค้าขายสูงที่สุด ก็คือธุรกิจเสื้อผ้า และผลิตภัณฑ์เสริมความงามและสุขภาพค่ะ
และผลิตภัณฑ์ยอดนิยมอย่างหนึ่งในโลกออนไลน์ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมความงามต่างๆค่ะ ก็มีน้องคนหนึ่งที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ ชื่อน้องมิวนะคะ ก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังเรียนมัธยมอยู่ค่ะ ที่หน้าร้านนี่ก็จะมี เกียรติคุณเกียรติบัตรรางวัลต่างๆของน้องมิวมากมายเลยค่ะ ก็จะเป็น ป้ายรางวัลนะคะ Best Biz and Product Award สองพันสิบหก นะคะ เป็นรางวัลของ เอ่อเครือข่ายสถาบัน ส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะ แล้วก็มี ป้ายรางวัลที่ไปออกรายการโทรทัศน์ต่างๆ เจ้าของธุรกิจหลักล้าน แล้วก็มีป้ายบอกว่าได้รับทุนการศึกษานะคะ เรียนต่อในคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและบริหารกิจการของมหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยค่ะ เดี๋ยวต่อจะเข้าไปคุยกับน้องมิวนะคะ ไปดูว่าน้องเขาเริ่มต้นมาอย่างไร และการจะประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์นั้นจะต้องทำอะไรบ้างค่ะ
ผู้ประกอบการสาวน้อยหน้าใสคนนี้นะคะ เริ่มทำธุรกิจตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมสอง ด้วยเงินทุนเพียง สามพัน บาทเท่านั้นค่ะ เริ่มจากการรับเสื้อผ้าจากประตูน้ำมาขายออนไลน์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก จากนั้นก็เริ่มได้รับความนิยม บวกกับเริ่มสนุกกับการขาย จึงหันมาทำธุรกิจด้านความสวยความงามที่ตัวเองชอบ รีวิวครีมตามกระแสสุดฮิต จนสามารถสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา รักษาฐานลูกค้าเก่าและเพิ่มฐานลูกค้าใหม่ มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองถึง เก้า ผลิตภัณฑ์ ช่วยปลดหนี้ให้ครอบครัวกว่าล้านบาท และกลายเป็นธุรกิจหลักของครอบครัวในปัจจุบันค่ะ
ตอนที่เริ่มหนูก็แบบ เหมือนเริ่มจากตัวเองแบบคิดว่ามันเป็นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเราชอบ
ค่ะ
พวกแบบความสวยความงามแล้วก็หยิบจับมาทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
แล้วมันก็มาเป็น
อ่า ความชอบนั่นหมายความว่า เอ่อ
ชอบความสวยความงาม
ชอบความสวย คือชอบของอยู่แล้ว
ใช่ชอบซื้อมากเลย
ค่ะแต่อะไรทำให้รู้สึกว่าต้องขายอะ อะไรอะคะ?
ก็คือหนูคิดว่าแบบมันใช้ดีแล้วแบบเหมือน บวกกับหนูแบบ คิดว่ามัน ควรจะหารายได้มาอะไรเงี้ยแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่แล้วก็คิดทำซะเลยจะได้มีเงินมาซื้อของ
อะฮะ อะฮะ ก็คือจริง ๆ ก็คือ หนึ่ง คือชอบความงาม บวกกับชอบขายของด้วยเปล่า
ใช่ ใช่
รู้สึกว่า <tsk> คือถ้าเป็นคนที่ไม่คิดจะขาย ก็คืออาจจะชอบอย่างเดียวใช่ไหม แต่นี่อาจจะ
หนูคิดว่ามันแบบทำรายได้ได้อะ
เอ๊ะมันต้องขายได้แน่เลย เออ
ใช่
ความรู้ที่เรามี หรือความรู้ที่เราต้องหา มาใช้ในการขายของตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเนี่ยหนูทำอะไรบ้างคะ
พวกแบบการตลาดเนี่ยหนูยังไม่รู้มากอะไรเงี้ยว่าแบบถึงเรามีครีมเรารู้กลุ่มเป้าหมายคือใครแต่เราจะทำไงให้ขายได้อะไรเงี้ย
ค่ะ เออ หนูทำไงอะแล้วตอนนั้น
หนูก็หาช่องทางขายหนูก็แบบอ่าเริ่มเจาะไปทีละอย่างแบบ
ค่ะ
เฟซบุ๊ก Instagram อะไรเงี้ย
อืม
การทำธุรกิจออนไลน์เป็นตลาดกว้างใหญ่ที่มีคนซื้อมากพอๆกับคนขาย มีสินค้ามากมายและเต็มไปด้วยคู่แข่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะประสบความสำเร็จ ซึ่งน้องมิ้วบอกว่ากว่าจะประสบความสำเร็จได้ก็ล้มลุกคลุกคลานมาก่อน และแก้ไขปัญหาด้วยการลองผิดลองถูก พยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พร้อมกับการพัฒนาตนเองตลอดเวลา ดังนั้นเพื่อให้ความฝันที่จะเป็นเจ้าของกิจการเป็นจริงและยั่งยืนได้ น้องมิ้วจึงเลือกเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาที่คณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการ มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
หนูแบบเป็นไม่ได้สอบ admission ไม่ได้สอบอะไรเลยคือแบบเตรียมเข้าที่นี่แล้วแบบ
อืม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  ค่ะ
คิดไว้เลยก็หนูว่าถ้าได้เข้าไปเรียนก็อาจจะทำให้แบบธุรกิจของหนูที่แบบยังมีขึ้นมีลงอาจจะทำให้มันมั่นคงขึ้นกว่านี้อะไรถ้าได้เข้าไปศึกษาตรงนั้น
อืม ค่ะ
ตอนนี้คงจะได้รู้แล้วนะคะว่าแนวคิดในการทำธุรกิจของเหล่าผู้ประกอบการวัยรุ่นหน้าใสนั้นทำกันอย่างไร แต่การที่ผู้ประกอบการจะประสบความสำเร็จได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต่อจึงเดินทางต่อมาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
ตอนนี้นะคะต่อเดินทางมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ เพราะว่าทราบมาว่าที่นี่มีคณะที่เปิดสอนหลักสูตรการสร้างผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของธุรกิจ หรือสตาร์ทอัพโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็เปิดเป็นที่แรกในประเทศไทยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าที่คณะนี้เขามีการเรียนการสอนอย่างไร แตกต่างกับคณะอื่นหรือไม่นะคะ และเด็กๆที่จะมาเรียนที่นี่จะได้เรียนวิชาอะไรบ้างค่ะอาจารย์คะคณะนี้ชื่อเต็มๆที่ถูกต้องคือคณะอะไรคะ
ครับคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและบริหารกิจการครับ
ค่ะ เป็นคณะที่ชื่อใหม่มาก
ใช่ครับใช่
ใหม่ที่สุดเลยไหมคะ
ใช่ถือได้ว่าเป็นคณะที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นที่แรกที่เปิดสร้างขึ้นมาครับซึ่งเราเนี่ยเปิดมาเกือบสิบปีแล้วครับ
ค่ะ แห่งแรกใน
แห่งแรกแห่งแรกในประเทศไทยเลยครับถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยขออนุญาตแจ้งว่าเป็นชื่อ
ประเทศไทย ค่ะ
School of Entrepreneurship and Management ครับ
ค่ะ
คณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการหรือบูเซมนี้นะคะ เป็นคณะที่ค่อนข้างใหม่ค่ะ มีหลักสูตรที่พัฒนาสร้างสรรค์ร่วมกับมหาวิทยาลัยชื่อดังจากสหรัฐอเมริกา โดยหลักสูตรนี้จะเน้นให้ผู้เรียนได้เป็นผู้ประกอบการ หรือเจ้าของธุรกิจที่โดดเด่น เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และการเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง ผ่านกระบวนการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้เข้าถึงและเข้าใจแนวคิดในการเป็นเจ้าของกิจการ สามารถแข่งขันในโลกธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอย่างในปัจจุบันได้อย่างมั่นคงค่ะ
ครับ
ทำไมต้องมีคณะนี้อะคะ
เพราะว่าคณะนี้เนี่ยเราอยากที่จะปั้นนักศึกษานะครับที่จบไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการได้เองเลยครับโดยโดยเรามุ่งหวังว่าเด็กเนี่ยที่จะมาเรียนกับเราเนี่ยครับต้องได้ลงมือปฏิบัติจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ได้มีประสบการณ์โดยตรงจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้งจากที่เป็นจากประสบการณ์ข้างนอกเองที่ทำธุรกิจจริงๆ
ค่ะ อืม อือฮึ
แล้วก็เป็นอาจารย์ที่มีความสามารถในวงการวิชาชีพและก็วิชาการจริงๆ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
อืมก็หลักๆก็น่าจะสามส่วนคือวิชาการ
ครับ
อ่าปฏิบัติ
ปฏิบัติใช่ครับ
แล้วก็ประสบการณ์ตรงจากข้างนอก
ประสบการณ์ตรงใช่
หลักสูตรการเป็นเจ้าของกิจการที่นี่จะเริ่มจากชั้นปีที่หนึ่งบ่มเพาะพื้นฐานความรู้ทั่วไป ชั้นปีที่สองเริ่มเรียนเจาะลึกลงไปในวิชาทางธุรกิจ เช่นวิชาด้านการเงิน การบัญชี การบริหารธุรกิจ การคิดกำไรขาดทุน และกลยุทธ์ทางธุรกิจ จากนั้นเมื่อวิทยายุทธในทางธุรกิจแข็งแกร่งขึ้น ในชั้นปีที่สามและปีที่สี่เริ่มมีการเรียนการเขียนแผนธุรกิจ วางแผนและออกแบบผลิตภัณฑ์ เน้นการลงมือปฏิบัติให้นักศึกษาทำธุรกิจกันจริงๆ โดยคณะจะเป็นผู้ให้กู้ยืมเงินแก่นักศึกษาจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อลงทุนทำธุรกิจตามแผนธุรกิจที่ได้เขียนไว้ เรียกได้ว่าเรียนรู้จริง ล้มจริง เจ็บจริง และประสบความสำเร็จจริงค่ะ ซึ่งเมื่อนักศึกษาจบปีสี่ ทุกคนก็จะมีธุรกิจหรือสานต่อธุรกิจของตัวเองได้อย่างแน่นอนค่ะ
เป็นเจ้าของกิจการทุกวันนี้เขาก็เป็นกันเองได้ในอินเทอร์เน็ตก็เป็นได้ใครอยากค้าอยากขายอะไรก็ค้าขายได้อยู่แล้วนี่คะทำไมต้องเรียนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ในส่วนหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้แต่ว่าถ้าเป็นเด็กที่จบจากชั้นม
เออ
หก อย่างเงี้ยครับบางทีเขาอาจจะต้องได้รับการบ่มเพาะแล้วในธุรกิจที่เราเลือกให้กับเขาอะครับเราจะเลือกธุรกิจที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความยั่งยืนด้วยอย่างถ้าเป็นยกตัวอย่างครับอย่างถ้าเป็นพวกขายครีมอะไรปกติพวกเนี้ยครับมันจะมีเทรนด์ของมันอยู่แค่ช่วงระยะเวลาแค่ปีสองปีหรือสามปีเขาก็ต้องไปเปลี่ยนธุรกิจใหม่แล้วแต่ว่าของเราที่เราทำธุรกิจพวกนี้ครับเราให้ไอเดียเขาเพื่อที่ว่าเขาจะไปต่อยอดทางธุรกิจที่บ้านก็ได้ที่มีอยู่หรืออยากจะไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เขาเห็นแล้วว่าเหมาะสมแล้วในจุดหนึ่งที่เรามองว่าสิ่งสำคัญคือมันต้องเป็นธุรกิจที่ยั่งยืน
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ อาๆๆ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะอืม
ที่มันสามารถที่จะเลี้ยงชีวิตเขาต่อไปได้อีกเกือบสี่สิบปีหลังจากที่เขาจบไปจนเกษียณ
อา ค่ะ อาจารย์คะแล้วนักเรียนที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ที่อยากเข้ามาเรียนจะต้องมีคุณสมบัติยังไงคะ
คุณสมบัติโดดเด่นที่อยากเราอยากจะได้ก็คือว่าในเรื่องของหนึ่งเลยเนี่ยอยากให้มีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาก่อน
ค่ะ
นะครับซึ่งความคิดสร้างสรรค์เขาเองเนี่ยเราอยากให้เขาคิดต่างอันที่สองก็คือว่าในเรื่องของมีความคิดจิตวิญญาณความเป็นผู้ประกอบการแล้วว่าเขาอยากจะทำ
อืม
business จริงๆอยากที่จะรันธุรกิจจริงๆ
ค่ะ เขาไม่ได้แค่ ทำตามกระแสว่างั้นค่ะ
ใช่ครับใช่คือเรามองว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำเนี่ยสองตัวเนี้ยถ้าเขามีความคิดสร้างสรรค์กับความมีจิตวิญญาณความเป็นผู้ประกอบการแล้วเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถ success หรือว่าประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจ
ค่ะ อืม
ต่อไปในอนาคต
ผมก็อยากที่จะเชียร์ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยนะฮะมี Open Mind ก็คือ
อ่าเปิดเปิดกว้าง
เปิดเปิดเออคืออย่าไปบีบคั้นลูกของตัวเองมากว่าจะต้องเป็นอะไร
ต้องเดินเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อ่าหลายๆคนแบบว่า เป็น ตัวเองเป็นแบบนี้ก็อยากให้ลูกเป็นมั่ง
อ่าค่ะ
แต่ว่าหรืออยากให้ลูก เป็นนู่นเป็นนี่ซึ่งผมคิดว่า
อืม
เอ่อเด็กสมัยนี้เขามี ไฟและแรงบันดาลใจของตัวเอง
ค่ะ
คนเราพอทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองรักและสนใจมันจะทำได้ดี
ค่ะ
มาถึงตรงนี้นะคะ เราคงได้เห็นตัวอย่างแนวคิดของผู้ประกอบการวัยรุ่นยุคใหม่ ที่ประสบความสำเร็จไปบ้างแล้วนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากความขยันอดทน รอบคอบ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ที่ผู้ประกอบการวัยรุ่นยุคใหม่จะต้องมี ก็คือความคิดสร้างสรรค์ ที่จะต้องผสมผสานรวมกับการคิดแบบเจ้าของธุรกิจ ด้วยองค์ความรู้ในการบริหารจัดการธุรกิจสมัยใหม่ จึงจะช่วยทำให้ธุรกิจมีความโดดเด่นและแตกต่าง สามารถแข่งขันได้อย่างไม่เป็นรองใครค่ะ
ในวันที่โลกร้อนสักขนาดนี้ ผู้ต้องหาคงหนีไม่พ้นก๊าซเรือนกระจก การลดโลกร้อนยังไม่สายถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกัน กบนอกกะลา วันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้ สามทุ่มตรง ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี
ในอดีตเนี่ยเด็กบางคนจบมาอยากจะไปประกอบอาชีพหมอหรือแพทย์หรือพยาบาลเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าทำงานในธุรกิจหรือในองค์กรที่เป็น Big Five เป็นระดับใหญ่ๆเนี่ยครับแต่ในปัจจุบันในเด็กพวกนี้ไม่ใช่เด็กในปัจจุบัน Gen Me เนี่ยไม่อยากที่จะเข้าทำงานเป็นบุคคลมนุษย์เงินเดือนเขาไม่อยากที่จะตื่นมาตอนเช้าแล้วต้องเข้าไป ตอกบัตรเข้างานแปดโมงเลิกห้าโมงเหมือนผู้ปกครองหรือพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่า
ตอกบัตร
เขาอยากที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่ในวัยรุ่นหรือแม้แต่อายุที่ยังไม่เยอะ